네, 그리고 또, 어, 태국에 자주 온다고 막 했었는데
และพวกเราเคยสัญญาว่าจะมาเยี่ยมทุกคนบ่อยๆอะครับ
네, 너무 저희가 약속을 못 지켰죠.
แต่ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ทำตามสัญญา
어, 그렇지만 오늘 이 무대에서 어, 약속 안 지켰던 것들이 생각 안 나게 해드리겠습니다.
แต่วันนี้พวกเราจะเต็มที่เพื่อที่จะตอบแทนความรักนะครับ
네. 아무 튼 네, 저 는
그렇죠. 옷 갈아입고 오세요, 빨 리.
저는 자꾸 들어오라 그래가지고 갈 게요.
เดี๋ยวข้าง ข้างหลังผมมีใครเรียกครับผมเข้าไปก่อนนะครับ
옷 갈아입고 오세요.
ไปเปลี่ยนเสื้อ
아!
아, 감사합니다.
ครับ
그렇습니까? 네. 어, 네, 옷 갈아입고 올게요. 찬 씨 혼자 계세요.
네, 가세요.
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ
뒤를 쫄
안 녕.
ครับ
괜찮아요?
가, 가, 아, 괜찮아요.
ไม่เป็นไรนะครับ
자, 안녕하십니까.
สวัสดีครับ
사와디카. 가, 어, 즐거우신가요?
สนุกไหมครับ
소리 너무 작아요.
เสียงเบาไปนะครับ
즐거우신가요? 즐거우신가요?
สนุกไหมครับ
즐거우신가요?
สนุกไหมครับ
자, 소리 질 러!
ขอเสียงหน่อยครับ
감사합니다. ขอบคุณครับ
ตอนนี้ไปไหนหมดแล้วคะ
정말 이렇게 큰 무대에 혼자 설 수 있게 돼서 굉장히 영광이고,
ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะที่ได้อยู่บนเวทีคนเดียวนะคะ
제가 또 언제 또 앞으로 활동하면서 이렇게 많은 관객들 앞에서 혼자 이렇게 서서 얘기를 할 수 있는 날이 오겠습니까?
คือเวทีนี้ใหญ่มากแล้วคนเต็มฮอลล์ขนาดนี้นะคะผมจะมีโอกาสเมื่อไหร่อีกคะ
있을까? 아, 맞다. 아, 저런 눈치 없는 놈.
ทำไมต้องขึ้นมาแบบนี้ด้วย
아, 우리 막내가 눈치가 저렇게 없어요.
มังเน่ของเราไม่รู้ใจพี่เลยอะครับ
어, 네, 저희가 또 언제 큰
เป็นเกียรติเช่นกันครับ
어때요, 여러분? 재밌어요?
ทุกคนสนุกไหมครับ
에이, ขอบคุณครับ
<laughs> 어, 지금부터 이제 저희가 곧 보여드릴 보, 보여드릴 무대는 여러분들 지금 굉장히 재밌게 잘 즐겨주고 있는데 더 재밌게 즐겨야 하나. 아.
เวทีต่อไปอะครับก็คือทุกคนตอนนี้เข้าใจว่าสนุกแต่ จะมันมากเลยครับจะบอกให้
아, 우리 맏형이 눈치가 저렇게 없어요.
พี่ใหญ่ของเราก็ไม่ค่อยรู้ใจผมเท่าไหร่อะค่ะ
예, 오늘 약간 둘이 왜 옷 컨셉이 좀 비슷한데 어떻게 된 거예요?
ทำไมสองคนแต่งตัวเหมือนเหมือนกันนะคะ
왠지 아세요?
왜죠?
เพราะอะไรรู้ไหมครับ
찬열이를 센터를 두기 위해.
เพราะว่าให้คุณชายออยู่ตรงกลางไงครับ
아! 예! 제가 또 언제 이렇게 이렇게 큰 무대에서 센터에 서고 있으니까.
เมื่อไหร่ผมจะ